สวัสดีครับพี่น้อง เอ ซี ครับมื้อนี้มาชมทุเรียนหนึ่งปีนะครับ ปลูกได้สิบเอ็ดเดือนนะครับนี่ครับปลูกได้สิบเอ็ดเดือนครับ ที่มาบยางพรครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม ต้นทุเรียนหนึ่งปีนะครับ สวนนี้ปลูกแซมกับขนุนนะครับ ทุเรียนโตก็จะได้โค่นขนุนทิ้งนะครับ นี่ครับทุเรียนครับ สิบเอ็ดเดือนนะครับได้ปลูก สวนของทางอบตมาบยางพรนะครับ นะที่ทำงานที่อบตมาบยางพรนะครับนี่ครับ ต้นนี้สวยนะครับทุเรียนหนึ่งปีนะ ปลูกทีครับปลูก ประมาณสี่เมตรหกเมตรครับหกคูณหกนะครับ เพราะว่า มันติดกับต้นขนุนครับก็เลยต้องปลูกปลูกชิดนะครับปลูกตาม ซับระหว่างขนุนนะครับ นี่คือต้นโตนะครับก็จะมีต้นแค่แกนบ้างนะครับ ต้นที่แค่แกนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็มียกโคกขึ้นมานะครับยกโคกขึ้นมานะครับ ครับ ตัวนี้ก็แทงยอดแล้วครับ นี่คือทุเรียนหนึ่งปีครับอยู่ระยองนะครับ ตัวนี้ก็แตกยอดครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ วันนี้เจ้าของรดน้ำ รดน้ำ ขนุนอยู่นะครับ เจ้าของสวนแกก็รดน้ำขนุนดู ครับ นี่ครับ <coughs> ป่าขนุนครับตรงป่าขนุนครับ ทุเรียนก็สับ ระหว่างต้นขนุนครับ อนาคตตัวนี้ก็น่าจะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ไม่กี่สวนของ อำเภอปลวกแดงนะครับ จังหวัดระยอง จุดตรงนี้นะครับ เพราะว่า แถ <coughs> วปลวกแดงจะปลูกกันไม่เยอะนะครับ นี่ครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับสวนนี้ครับ ก็มาเรียนรู้นะครับ เข้ามาดูมาชมนะครับ ก็จะมาดูเรื่อยๆนะครับ อัปเดตดูเรื่อยๆครับ เพราะว่า มาศึกษาวิธีการปลูกนะครับ เผื่อนำไปปลูกที่ อีสานบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวเลยพาพี่น้องมาเมืองครับ นี่แหละครับ แปลงทุเรียนปลูกวันที่สามสิบมิถุนาของปีที่แล้วนะครับ ก็เดือนนี้ก็ วันที่ นี่วันที่สองนะครับ ก็ครบหนึ่งใกล้จะครบหนึ่งปีแล้วครับ หนึ่งปีพอดีครับ วันนี้ก็สองกรกฎาคม นี่ครับ ทุเรียนหนึ่งปีเต็มนะครับ นี่ครับสวนครับ ทุเรียนก็จะสับระหว่างขนุนครับ ระหว่างต้นขนุนนะครับ อยู่ระหว่างต้นขนุนครับ ซื้อต้นพันธุ์มาต้นละ ร้อยห้าสิบนะครับ ชุดนี้ แกซื้อต้นพันธุ์มาต้นละร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านล่างครับ ด้านล่างนี้ก็สวยนะครับ ด้านล่างนี้ก็สวยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แค่แกนนะครับ ไม่โตเลยครับ ฝั่งนี้ครับ นี่นะครับ น่าจะเอามา ลงใหม่นะครับ ชุดนี้ เพราะว่าต้นต้นยังเล็กนะครับ แต่ชุดนี้น่าจะเป็นทุเรียนหนึ่งปีครับ นี่แหละครับแจ แปลงนี้ก็ หนึ่งปีเต็มครับทุเรียนแปลงนี้นะครับผม พามาชมครับ บรรยากาศนะครับ ยกโคกขึ้นมานะครับยกโคกนะครับ ทุเรียนเขามัน ไม่ชอบน้ำขังนะครับมันชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังครับ ถ้าน้ำขังเมื่อไหร่ตายนะครับ ต้องยกโคกให้มานะครับ นี่คือ สวนขนุนนะครับปีนี้ขนุนราคาไม่ค่อยดีครับ แต่ก็เลยหันมาปลูกทุเรียนครับก็เลยหันมาปลูกทุเรียนครับ เพราะว่าราคาขนุนตอนนี้ก็ ราคาไม่ดีนะครับส่งออกนอกไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง หันมาปลูกทุเรียนนะครับ นี่ยังไม่ได้ ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าปีแรกจะไม่ได้ไม่ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าต้อง ให้รากเขาแข็งแรงก่อนนะครับปีนี้น่าจะ เริ่มใส่ปุ๋ยได้แล้วครับก็เริ่มใส่ปุ๋ย เดือนละครั้งครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตอนใส่ปุ๋ยกับการเปลี่ยนแปลงยังไงครับเติบโตยังไงครับเดี๋ยวพาพาพี่น้องมาดูนะครับอัปเดต ให้ให้ให้ชมนะครับ ก็จะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าใกล้ที่พักนะครับแปลงนี้นะครับ ทุเรียนมาบยางพรนะครับแถวมาบยางพร สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้มาชมทุเรียนนะครับ เข้ามาศึกษาสวนทุเรียนครับ โอเคครับขอบคุณครับ